โอเคสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องKruPlayCardที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมาก
ลิงกังกูริกูริกูริวาชังกู
มา อยู่กับ deck วาฮาร่าวาคิลี่
วาคิรี่วาฮาร่านะครับผม
กับเอาโอ้โหแล้วคุณไม่บอกผมอะ
ก็คุณเห็นคุณวาอย่างนั้นก็เลยไม่ได้บอกเฮ้ยวันนี้เด็กอะไรกันเนี่ย
deck
เด็กงูสามหัว
deck deck
อ๋อพญานาคพญานาคโทษโทษ
ที่เข้ากับเทศกาล
เทศกาลอะไร
บั้งไฟ <laughs>
<laughs>
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ
บอ
เออ
ไอคำเก
เอาคุณไม่เอาโอริวันคุณออกมาโถ
อีคำแก้ไปแอนพญานาคอ่ะโอริวันของผมนะครับผม
เออ
จะบอกเป็นเฮล่าก็ไม่ได้ด้วย
เฮล่า
แหม
เฮล่าใส่ได้สี่ตัวนะ
เป็นเมตตาหรือไม่ไม่ใช่นะครับผมเป็นอามอนนั่นเองนะครับ
เป็นอามอน
อามอน รอโอริวันของวาฮาร่ามาก่อนจะไปใส่
อ๋อมันมีอันนี้นะโอ
กลางเกมแล้วกูว่าหลังใคร
โอ
ดิน
อะเท่าไหร่
ดินว่าแล้ว
มีโอดินอยู่นะ
ไม่สิ มันโมเก้าแล้วมันเสิร์ชเอ้ยโมเท่าไหร่วะจำไม่ได้ละช่างมันเถอะ
ไม่มีใครสนใจ
โมเยอะจัดใส่โบเดอร์ดีกว่า
เสกราคากำลังถูกเลย
นี่ พีแมทใหม่ด้วย
ใช่ขอบคุณภาพจาก เพจมิปเล
นะครับ ทีมงานเห็นอย่าลืมออกแอดการ์ดใบใหม่ให้ผมด้วยนะครับ
เฮ้ย
การ์ดใบนี้ถือว่าเป็นแอดการ์ด
ออกนั้นแล้วไอ้
เออ
อ๋อหน่อย
<laughs> เราหาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังก่อน
อ่ะมา
อ่ะ
อ่ะอันนี้ก็อันนี้ต่อหน้ายี่สิบ
ใช่ ยี่สิบไปเลยโอ้โหเริ่มก่อนเลยก็ได้ถ้างั้นนะ
เฮ้ยโอเคได้เริ่มก่อนครับ
สิบเอ็ด แล้วไม่เคยเจอเด็กนาคเลยอ่ะ โอ้โห
อะไรวะนี้
นั่นสิอะไรวะเนี่ย กับ
เก็บสองใบครับ
กับสี่ไปเลย สามสี่ ห้าโอ้ วันนี้ไม่ค่อยเข้ามือเลย
เบื่อเด็กดีว่ะ
อืมไม่ค่อยเข้ามือ แสดงว่าเป็นเทพธิดาเยอะหลายตัว
ใช่แล้ว
เข้าเธอโจสอง
เข้าเทิร์นจั่วสอง
อ่า
ทิ้งโจอี้ครับ
ทิ้งแปดเจมลงพระนารายณ์ผ่านเลยครับ
เดี๋ยว เด็กอะไรนะ และเด็กนี้คือโอ้ my god เด็กนี้คือ หลังจากที่คนดูทุกคลิปมานะครับจะเด็กนี้ไม่
พระนารายณ์เทพพิทักษ์
<laughs> สู้พันละลายไม่ได้เลยเอ่อ ประตูวาล่าผม
อ่า
เทคประตูสู่สองใบครับ
สุ่มสองใบแล้วก็
ไม่มี
ไม่มีเทพธิดา
เรามาโม่ครับ
คุณไม่ใช้อะไรโปรยๆไปก่อนแล้วค่อยสุ่ม
เราอย่างนี้แหละผ่าน
เฮ้ยเขาผ่านเลยเขาเจอชนหนึ่ง ขอเตะไข่ทีนึงครับไม่เตะไข่ดีก็ตีเฉยๆ <laughs> ผ่านเลย
หมดแล้วนะ
จั่วครับพระอิศวรครับจั่วหนึ่ง
โอเคครับ
อ่า โอเค
ก็ดีอ่ะหนุกกว่า
อ่ะเราสูบต่อครับ
สูบต่อหาของวาลฮาร่าแล้วก็แอดการ์ดนี่ไงได้แอดการ์ดแล้ว
ไม่มี อย่างเกลือเลย แย่ว่ะ อ่ะ ทิ้งสองครับ
อ่ะ ทิ้งสอง gem
พอดีครับผม
ทิ้งสี่ gem เป็น อา โอเค เอาเลยครับทำเทคเลยครับ
เก็บนะครับเทพม่วงสามใบกับเข้าเด็กสับ
พอดีเป๊ะ
แล้วจั่วหนึ่ง จั่วได้ใบเดิมแหละ โอ้โหพระนารายณ์ จั่วหาอะไรสักอย่างที่จะมาสู้กับพระนารายณ์สิ
อ่ะ ตัวหนึ่ง
อีชิไมโดโรอ่ามีนะครับแต่เจมไม่พอผ่าน
เข้า turn ตัวหนึ่งครับ
ทำไมชีตมันเศร้าจัง
อ่ะผมทิ้ง หก gem ครับ
อืม
ลงเป็นอนันต์ครับ ราชันแห่งนาคครับ
โอ้โหแต่ละใบเนาะเครียดเลย ความสามารถทำอะไรได้อ่ะ
แล้วก็ ความสามารถบอกว่าสั่งใช้เธอละครั้งครับนาคใบอื่นทุกใบจะ power เท่ากับตัวอนันต์
เจ็ด
แล้วก็ถ้ามันตีตัวตายหงาย life อีกฝั่งใบหนึ่ง
บ้า หยาบทั้งคู่เลยนะ
อ่ะแล้วก็ติดลูกแก้วนาคาครับ power เป็นเก้า
อยู่ใบสุดท้าย
ตีก่อนเลย นี่เอาอนันต์ตีด้วยเพียบ
กดร้าน
กดละใช่จานาคตครับ
ย้ายมี
ได้เปิด
ลุ้นก่อน
สอง
สามครับ
คอมมอน
คอนสตัก
เอามันเลือกมันเลือกอะไรได้นะ
ใคร อ่าส่งส่งลงหลุมกับกับเขาเด็ก ต้องลงหลุมแหละ
อืม ส่ง ลงหลุมก็ได้ครับ
คอมคอมสี่
เข้า
ฝับ
สี่
กี่ใบนะสองสองใบ
มันไม่ติดปะ
หนึ่ง
มัน
ตีเข้าใช่ไหมล่ะ
มันมันไม่เข้ามันมันมันเป็นระหว่างการตีพอดี
อ่า มัน ใช่มันวืดไป
โอเคผ่านเลยครับ
เฮ้ยเขาไม่ตีด้วยว่ะ
ไม่ตีอ่ะ
เออจั่วหนึ่งครับ อ่าประตูเลยครับกดไปเรื่อย
แล้วก็วิ่ง
คู่แกงแล้วเจ้ากล้าดียังไง
ๆโมอย่างนี้ทั้งวัน
ไม่มีเพราะเก็บไปแล้ว
ไม่มีครับ วันนี้เราโม่เมจิกทั้งวันเลย เราผ่านก่อน
เอ้ยลืมสับ
อ่า
มันต้องสับด้วยกดร้านอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ผมต้องสับมันเนี่ย
สับสับสับคู่สับทั้งคู่
อ๋อ ชัวร์ไปแล้ว ไม่ได้เล่นนาน กดร้าน
ถ้ามีการโชว์การไอดีต้องสับหมดเลย
โอเค
กดร้านต้องสับ เข้า turn ใช่ไหม
อืมใช่
ผ่านเนาะ เข้า turn จั่วสองเพราะมือมีแค่นี้ อ่าทิ้งโจอี้นักบอลขาหักครับ
อืม
ลงเป็นฉับพยาครับ
สองสามสี่ตายเลยปะเนี่ย
ไม่ตาย
อืม แต่ละตัว ติดคิทั้งนั้น
ผ่านก่อน
แหน่ เขารออีกตัวหนึ่งสินะ
แต่เกมไม่มีใช้เหลือเลยเหรอ
ประตูครับผม สูบสองใบครับ อ่า
อ่าเก็บได้
เราเนี่ยเก็บเนี่ยแล้วเราโดดบุญฮิวครับผม ประตูเก็บสกันครับ
อ่า
โอเค อ่ะเราก็ต้องเสี่ยง
อืม
ทิ้งหกเจมครับผม
เฮ้ยลงอย่าบอกนะว่า
เฮร่า
เฮล่าปั๊มปั๊มพลัง
ได้ไหม
ได้ครับ
ผมเลือกสูบห้าใบ
สูบห้าใบ
หนึ่ง
อ่า
สอง สามสี่
เฮ้ยโอ้โห
ห้าอ่าเทียงเทคทีละใบครับผม
อ่ะก็ได้ขึ้นมา
บุญฮิวโดดครับแว่นโดด
โดดแล้วก็เก็บขึ้นมือสองใบเลย
เสี่ยงเรียกขึ้นมือสองใบเปิดตามตรงว้าแย่จังแล้วหนึ่งตัวครับบวกพลังห้า
อืม
เอ่อเทพธิดาก็บุญฮิวแล้วแหละเป็นเจ็ด
อืม
นะครับ เป็นเจ็ดไปเลย ขอคิดแป๊บนะ ไม่ต้องคิดแล้วล่ะมือมันก็มีแค่นี้แหละ เจ็ด เนี่ย ตีแล้วครับผม
เอาเลยครับ
หน้าเท่าไหร่เอ่ย
หน้าเก้าอันนี้สามนี้แปดมีโลมนุษย์
อืม หน้าเก้าแบบนี้เราตี ได้แค่ตัวเดียว ถ้ามีสามัคคีนะ อ่ะเอา เอาอันนี้เท่าไหร่ธรรมดา
สามสามเฉยๆเฮ้ยตายก็ได้
ตีเลยสี่ เฮ้ยได้ด้วยผ่านพลังหาย
เอาเทิร์นโจสองครับ
หาอะไรสักอย่างมากัน
เลือกมาสำหรับพวกโจรครับ
ได้ครับผม
ขอเลือก
จากเด็กแน่นอน
แบบนะ เลือกจากหลุม
เฮ้ย
ดีไหมนะ
เอาเจม
เลือกจากหลุมแต่เอาเจม
โจอี้เหมือนเดิม
โจอี้แล้วก็ทิ้ง
เพิ่มเติมคือขาหัก
ทิ้งโจอี้ครับลงเป็นวิลูนครับ
อ่า ทำอะไรได้ฮะ
วิลูนถ้า power เป็นเจ็ดตอนตีเข้าเลือดเลือดจะไม่ทำงาน
นาคมีจะเจ็บกับเจ็บ
ขอขออันนี้ก่อนปั๊มพลังให้ทุกตัวเป็นเก้า อันนั้นต้องกดตอน main phase
โอเค
อ่ะแล้วก็เอาอันนั้นตีไปที่ ที่เฮล่าครับ
ตีไปที่เฮล่าโอเคอ่ะ หน้าทุกตัวเป็นเก้า
ใช่
โอ้ปล่อยตายครับผม
ตายครับพอนั้นตีตีตีทำลายตัวได้หงาย life หนึ่งใบหงายไม่มีเอฟเฟกต์
นี่ไปแล้ว
แล้วก็เอาวิลูนครับตีไปที่พี่แว่นเลยครับ
เวนตาย
แล้วผ่านเลย
อืม ส่วนหนึ่ง เอ่อ ประตูเลยครับผม
ดูอีกแล้วเก็บของ
สูบ
สูบเก็บ e-cycle
เก็บไม่ได้ไม่เก็บได้แค่เทพธิดานะสิ แหม เอาใครดีวะเนี่ยขอดูก่อน
มือเยอะแยะไปหมด
เอาสิกรุนขึ้นมือ
อืม เฮ้ยเขามีซีกรุน แล้วก็
เราจะเล่นยังไงต่อดี อืม เอ่อ แปด นับก่อนนับครูแกงก่อนอืมเจ็ดสิบเอ็ดสิบเก้าวะ คำนวณแป๊บ อ้าวใช่ถูกต้อง <laughs> ทางเลือกเดียวที่เราจะรอดในจากสถานการณ์นี้ได้ครับเลือกมาสำหรับพวกจน
อืม อืม
สำเร็จเนาะ
เอาเลยครับ
จากหลุมครับผม นั่นนะฮะ ครูแกง
เฮ้ย เขาเอาครูแกงไปแล้ว
เราก็ไปเลยครับอย่าไปรอ
เอาสี่กุลมาเพื่อทิ้งสี่กุล
เราวนได้เราไม่แคร์ครับผม
เกมก็จะเป็นเก้า
ผมเป็นหกผมโดน
สิบเจ็ด
เอ้ยไม่โดน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด โดน
ยี่สิบเอ็ดไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะ
อ้าวเมื่อกี้นะเท่าไหร่ละเก้าปะ
เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ด
อ้าวมิดเพย์เฉยเลย อ่ะงั้นงั้นผ่านเลยก็ได้
เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย คุณโยนเกมอีกแล้วเนี่ยคุณโยนเกมสองรอบแล้วเล่นดิเด็กนี้ที่ไหนโยนเกมตลอดเลย
<laughs>
กำลังคิดอยู่ว่าครูแกงจริงเหรอวะ แล้วก็ครูแกงจริงๆด้วย มีคนโยนเกมครับ
เราเริ่มตามใหม่ได้ไม่เป็นไรโลกใบนี้ที่สดใสรอเราอยู่
ไวโฮ
อันนั้นคือทฤษฎีของน้องเดย์นะครับ
อ่ะอ่ะเอาอนันต์ครับตีไปที่ครูแกง
ไป
แล้วก็หงายเลือดใบหนึ่ง
นนทก
เอาวิรูนตี ไปที่ อันนั้นก็ได้เหมือนกันแหละมันตัวเดียวกันนี่หว่าผ่านเลย
ตาย เฮ้ยพาอะไรไม่เจ็บอะ
อืมพระได้เอาไว้โล่
ประตูครับผมสูบสอง ไปหมดแล้วไม่ต้องใช้แล้ววันนี้ หนึ่งใบขึ้นมือครับ
สี่กุล
เอาซีกุลก็ได้
สี่กุลอีกแล้ว
มือบีกาทิ้งหมดเลยเดี๋ยวมีการอีก หนึ่งสองสามสี่ผ่านเลย
เฮ้ย
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง ทิ้งโจอี้ครับ ลงเป็นฉัพพยาครับ
เอาเลยได้
แล้วก็กดเทคอนันต์ครับหน้าทุกตัว power เป็นเก้า
โอเค
เอาอนันต์ตีก่อน
ได้
แล้วก็หงายเลือดใบหนึ่ง แล้วก็เอาวิรูนตีครับหงายเลือดใบหนึ่งไม่มีเทค แล้วก็เอาฉัพพยาตีเลยครับ
เราก็ตายจากพันอะไรอยู่ดีเสียเรียกวาฮาร่า
ใช่เราอยากให้มีครั้งที่สองมีไหม
ไม่มีครับตาย
ไม่มีตายตายเลย
เอื้อ
ด้วยความรวดเร็ว
ด้วยความมิดเพย์
ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่จำนวนเฉพาะ